เฮ้ยน้องวิน อะไรนะ
เฮ้ย
น้องวินอะไรอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไงน้องวิน
มนุษย์ป่า
อะไรอะ
อันนี้นะ
ใช่มนุษย์ป่าเปล่า
ใช่พี่ใช่ใช่ใช่
ใช่เหรอ
พี่มนุษย์ป่า
เฮ้ย
เฮ้ย
แล้วมันนอนอยู่ตรงนี้ได้ไงอะ
เมื่อเช้าผมบอกให้มันรอตรงนี้ไงพี่
เอาเมื่อเช้าบอกให้มาลองนี้ โอ้
มนุษย์ป่า เฮ้ย มนุษย์ป่า
เอามนุษย์ป่า
เดี๋ยวผมตั้งกล้องพี่ผมไปดูเขาก่อน
อ้าว ทางกล้องก่อนทางกล้องก่อน พี่
เฮ้ยมนุษย์ป่า มนุษย์ป่า ลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้น
ผมขออนุญาตตั้งกล้องก่อนนะทุกคน
ลุกขึ้นลุกขึ้น ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา เนี่ยเมื่อเช้าที่ผมเอากางเกงมาให้มันนะพี่
อ๋อเมื่อเช้าใช่ป่ะ
ใช่ใช่
ดีนะ
นึงขอตั้งกล้องกันนะคุณดู
นี่ทุกคน นี่โหตัวร้อนมาก
เฮ้ยครับ
รีบกินยาก่อนด้วย
เฮ้ยกิน
กินยาก่อน
น้ำกินน้ำกัน
มา
ครึ่งเม็ดดีไหมพี่หรือว่าเต็มเม็ดเลยน่าจะเต็มเม็ดเลย
เต็มเม็ดเลยเต็มเม็ดเลยจะได้หายไว
อ่ะกิน
อ่ะ
ตำสะอ่อน
น้ำ กินเลยกินเลย
กินเลยกินเลยกินเลยแล้วก็กินขนมด้วยอ่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆป้านาทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่วัชพาหลอนครับผมก็นะครับทุกคนตอนนี้ผมก็ได้อยู่ในไร่ชาวบ้านแล้วนะทุกคนวันนี้ผมจะมาหามนุษย์ป่าคลั่งนะทุกคนเมื่อเช้าที่ผมดูคลิปเพื่อนนั้นนะทุกคนว่ามนุษย์ป่าบ้าคลั่งแบบไม่สบายนะแบบ เหมือนอาการแบบเป็นไข้ป่าเลยนะทุกคนตอนนี้ผมก็เลยได้เตรียมยานะทุกคนจะเอายาให้มนุษย์ป่ากินนะนี่ทุกคนนี่ยานะจะเอาให้มนุษย์ป่ากินนะทุกคนเพราะว่าจะได้ให้มนุษย์ป่าหายไวๆนะทุกคนเป็นไข้ป่ามันทรมานมากทุกคนตอนนี้ผมอะได้ซื้อของแล้วก็น้ำนมมาฝาก คนมนุษย์ป่าด้วยนะทุกคนนี่นะนี่ทุกคนขนมนะมีขนมแล้วมีน้ำเปล่าแล้วมีนมด้วยนะแล้วก็ขนมปังทุกคนจะมาฝากมนุษย์ป่านะตอนนี้ไม่รู้ว่ามนุษย์ป่าเป็นยังไงทุกคนเพราะเมื่อเช้าเพื่อนนันไปหาใช่ไหมทุกคนแบบมนุษย์ป่านอนแบบ เป็นไข้ทุกคนน้องเพื่อนนั้นก็มาเล่าผมฟังว่าแบบตัวร้อนมากทุกคนแบบเป็นไข้ป่านี่ทุกคนต้องดูแลนะทุกคนต้องเอายามาให้กินนะผมก็เลยแบบเอายามาให้มนุษย์ป่ากินนะทุกคนวันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวทุกคนผมได้พาน้องวินมาด้วยนะครับ
ใช่ครับจากช่องน้องวินคนเล่นกับพี่ครับแล้ว
ก็อย่าลืมเข้าไปติดตามน้องวินด้วยนะครับน้องวินคนเล่นกับพี่นะอย่าลืมไปติดตามน้องวินด้วยนะทุกคนก็วันนี้เดี๋ยวเท้าอย่างนี้ดีกว่าทุกคน ตอนนี้ฝนก็เริ่มตกแล้วตอนนี้ลมแรงแล้วทุกคนตอนนี้มันฝนแบบใกล้ตกนะตอนนี้ฟ้าครึมๆแล้วเอางี้ถ้าไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปดีกว่าไหม
ใช่พี่ ไปไปพี่ไป
น้องวินไปพร้อมกันแล้วก็ไปครับผม
ไปครับ ตอนนี้เราผมเดินลงไป
ผมก็ให้เพื่อน น้องวินนะทุกคน น้องวินนำหน้าผมไปนะตอนนี้ก็ยังอยู่ไล่ครับ
เนี่ยทุกคนดูฝนก็เริ่มจะตกแล้วนะ
<coughs> ใช่ฟ้าครึมๆนะทุกคนไม่รู้ว่าฝนจะตกเปล่า
เริ่มมืดแล้ว ใช่ ฝั่งนู้น เมื่อเช้านี่คืออาการมันหนักมากเลยพี่วัด
ใช่
ตัวร้อนผมต้องพาพยุงอ่ะมันไปอาบน้ำอ่ะ
ใช่ทุกคนหน้าสูงหน้าซีดหมดเลยนะคนมนุษย์ป่าผมสงสารมากเลยนะถึงแบบทุกคนไม่ผมรู้ว่าผมจะตั้งชื่อให้มนุษย์ป่ายังไงดีคน
คืออะไรพี่
ผม เริ่มชื่อออกแล้วรอเราไปคุยกับมนุษย์ป่าด้วยผมก็จะตั้งชื่อนะมีอยู่คอมเมนต์หนึ่งอ่ะผมชอบมากตั้งชื่อให้แบบคนให้เข้ากับอันนี้ธรรมชาติที่สุดนะผมรู้ว่าผมจะตั้งชื่อให้อะไรดีนะ
ไม่รู้ว่าเขาจะมาไหม
ใช่ ไม่รู้ว่าจะเจอเปล่า
เมื่อเช้าคือ เมื่อเช้าผมเห็นนี่เขานอนกิ้งเลย
ใช่หรอ
ใช่พี่เขาไม่ได้กินเหมือนเขาไม่ได้กินข้าวมาหลายวัน
อืม
กล้องมันสั่นก็ขอ
อืมนี่คนเหมือนมีแบบมีคนมาปิดทางเดินเลยนะเนี่ยหนามเยอะมากทุกคน
ใช่พี่ ผมก็เลยคือไม่รู้ อาจดูในกล้องมันอาจจะไม่มืดนะแต่ตัวจริงมืดเลย
เฮ้ยน้องวิน อะไรนะ
เฮ้ย
น้องวินอะไรอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไงน้องวินอะไรอะ
อันนี้
ใช่มนุษย์ป่าเปล่า ใช่เหรอ
มนุษย์ป้า
เฮ้ย แล้วมันนอนอยู่ตรงนี้ได้ไงอะ
ให้มันหลอกตรงนี้
เอาเมื่อเช้าบอกให้มาลองนี้ โอ้
เฮ้ย มนุษย์ป้า
เอามนุษย์ป่า
ผมตั้งกล้องพี่ผมไปดูเขาก่อน
อ๋อ ตั้งกล้องก่อนตั้งกล้องก่อน พี่
เฮ้ยมนุษย์ป้า มนุษย์ป้า ลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้น
ผมขออนุญาตตั้งกล้องก่อนนะทุกคน
ลุกขึ้นลุกขึ้น ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา อันนี้ครับ
นะมนุษย์ป่า โอ้คนตัวร้อนมากไป เอาไงดี
พามันไปนั่งตรงนู้นมาพี่
ไปพาไปนั่งที่ร่วมกันไปลุกขึ้นไปลุกขึ้น
เพื่ออยู่ก็พี่ก่อนพี่ ตอนนี้พี่วัดก็ได้พา
ไปไปไป
มนุษย์ป่าไปนั่งตรงนู้นนะคนดู เนี่ยเมื่อเช้าที่ผมเอากางเกงมาให้มันนะพี่
ของเช้าใช่ไหม
ใช่ใช่
ดีนะ
ดูขอตั้งกล้องนะคนดู
เนี่ยทุกคน นี่โหตัวร้อนมากเฮ้ยรีบกินยาก่อนด้วย
นี่ครับ ไม่กิน
กินยาก่อน
น้ำกินน้ำกัน
มา
ครึ่งเม็ดดีไหมพี่หรือว่าเต็มเม็ดเลยน่าจะเต็มเม็ดเลย
เต็มเม็ดเลยเต็มเม็ดเลยจะได้หายไว
อ่ะกิน
อ่ะ
ตำสะอ่อน
น้ำ กินเลยกินเลย
กินเลยกินเลยกินเลยแล้วก็กินขนมด้วยอ่ะ
โอ้หมูป่าไม่สบายนะทุกคน หมูป่าไม่สบายนะ
อ่ะ ไหวไหมโอ้โหตัวร้อนจี่เลยพี่
คนมนุษย์ป่าบ้าข้างก็
เดี๋ยวรอให้มันกินข้าวกินอันนี้กันนะ
ตัวร้อนหนักมากคนเป็นไข้ป่าแน่
ใช่
กินเลยเนี่ยขนมฝากมาเนี่ย กินเลย
ขนมนี้ซื้อมาให้นะ
ผมก็เลยไม่รู้จะซื้ออะไรก็ให้ซื้อ
ใช่
ให้แบบซื้อขนมปังกับนมนะเพราะสำคัญสุดใช่
ถ้าไม่กินลงท้องกันนะคนดู เหมือนผมไม่ได้กินข้าวมาหลายวันมากพี่
ใช่ ดูคนตัวแห้งหมดไปเลยนะเหมือนแบบขาดสารอาหารเนี่ยทุกคนโอ้โห
โอ้แล้วเขารอ
น่าสงสารมากเลย
ผมตรงนี้จริงๆด้วย ที่ผมบอกผมจะมา วันนี้ผมก็ไม่ได้มากับพี่นันนะผมพาพี่วัดมาดูอาการเขานะ ผมบอกเขาว่าให้เราตรงนี้เขาก็รอตรงนี้นะคนดู
โอ้โห
เดี๋ยวเขาหิวเขากินโอ้โห
ตัวร้อนมาก
ยุงกัดด้วย
ตอนนี้เหมือนแบบรู้สึกแบบเขาเริ่มมีแรงแล้วนะทุกคน
ใช่ใช่
เดี๋ยวรอ
เขากินขนมปังกับนมไปนะครับ
ตอนนี้มนุษย์ป่าเขาได้ใส่กางเกงใหม่แล้วทุกคน ไว้ทุกคนไว้คราวหน้านะผมก็ลืมแล้วทุกคนจะเอาเสื้อให้มนุษย์ป่าใส่นะ
ใช่ เดี๋ยวเขาวหน้าพวกผมจะเอาเสื้อมาให้
ผมก็ลืมเลย
เพราะผมลืมเลยพวกผมรีบมาหาเขามาก กลัวเขาจะเป็นอะไรไปพี่วัด
ใช่
รอเขากินให้อิ่มก่อน
วันนี้ผมก็เพิ่งแบบไปหาตัดไม้ไผ่อยู่นะทุกคนตัดไม้ไผ่กับเพื่อนนั้นนะก็เลยตอนเย็นนี้ก็เลยว่างก็เลย มาดูอาการนะทุกคนตอนแรกผมก็จะมาดูอาการอยู่ดีก็มานอนอยู่ตรงข้างห้วยนะทุกคนข้างน้ำไปนะทุกคน ดีนะที่ไม่เป็นอะไรมากกว่านี้ทุกคน ดีนะที่มาดูทันนะไม่งั้นนะ
เสร็จพี่
ไม่รอดแน่
ใช่ไม่รอดแน่ โอ้
ก็รอกันนะรอให้มนุษย์ป่ากินให้มีแรงก่อน มนุษย์ป่า เริ่มมีแรงยัง เริ่มมีแรงยัง ตอนนี้มนุษย์ป่าก็เริ่มมีแรงนะ คลิปล่าสุดอะที่ไทยอะที่ไปไทยมนุษย์ป่าเต้นด้วย <coughs> อยู่ดีบอกว่าไปฉี่แล้วก็หายไปเลยนะขึ้นหายไปเลยตอนที่พี่มากับน้องหลงอะ อยู่ดี
เขาบอกเขาไปฉี่เหรอ
ใช่แล้วก็หายแวบไปเลย ที่ตกใจหมดเลย งงเลยอยู่ดีหายแวบไปเลย ตอนนี้ก็ยังไม่ได้คำตอบเลยนะ อันนี้มนุษย์ป่าก็เริ่มมีแรงนะทุกคน แต่ตัวร้อนมาก โอเคบ้าก็รอไป ตา ไหน เราไปดอเลที่นี่ไม่ทราบอ่ะ
เป็นยุงเขากัดนะเขาเลยมานั่งตรงนี้
ใช่ นั่งที่สว่างสว่างนะ ถ้ามืดเกินไปก็ไม่ดีนะเพราะยุงเยอะนะทุกคน มาดูข่าว ผมไม่น่าเชื่อว่า
มาก็ได้ไปหาอะไรทุกอย่างพี่ ว่าได้พี่
ไม่ได้หา ผิด พวกหนามพวกไม้เป็นไงดีกันบ้างมนุษย์ป้า ตัวร้อนมากคนดูตัวแม่งร้อนมากคน โอ้โห โดมถ่ายหลังให้ดูนะเป็นตุ่มๆเลย โอ้ เดี๋ยวเป็นไข้เลือดออกวะ โอ้โหทุกคนตุ่มๆเยอะนะเนี่ยน้องวินมาดูนี่
โอ้โห
โอ้โห
ตุ่มทั้งนั้นเลยคน
เนี่ยรอยยุงกัดเนี่ย
ใช่
โอ้โหรอยยุงกัดเลยนะเนี่ย โอ้โหเป็นไข้เลือดออกเปล่าวะ ดูโอ้โหหลังไม่ได้ตุ่มๆอ่ะ
ดูดิ มันเป็นตุ่มๆเลยเป็นไข้เลือดออกแบบนี้เนี่ย อร่อยเปล่า อร่อยเปล่า เป็นรอให้เขากินเพื่อน
โอ้โห มีสิทธิ์มีโอกาสเป็นไข้เลือดออกนะตอนตุ่มๆแบบเนี้ยดูทุกคนครับมันน่าจะกัด เรารอดูมันตายกันนะ
วันนี้พี่วันก็ไม่ว่างนะขอไปลงไปธุระเนาะพี่เนาะ
ใช่
ขอลงไปธุระกับพี่แฟรงค์นะครับ
ตอนจริงผมก็จะชวนเพื่อนนั้นนะก็ลงไปทำธุระนะเดี๋ยวอีกสักพักเดี๋ยวก็กลับมาแล้วอีกไม่นานแล้วเดี๋ยวก็กลับมาแล้ว
ขอลงไปตั้งแต่5 โมงแล้วตอนนี้กี่โมง6 โมง
ใช่ตอนนี้ก็จะ6 โมงละ
เขาลงไปทำอะไรผมก็ไม่รู้นะครับ
โอ้ทุกคนดูตัวเต็มไปหมดนะตรงแขนตรงนั้นโดนรอยยุงกัดล้วนๆเลยนะเนี่ย
ตุ่มนี้เต็มมากเลยพี่ตุ่มนี้เยอะจัดเลย
จะทำไงดีวะเป็น โดนยุงกัดแบบนี้
เดี๋ยวคราวหน้าเราค่อยซื้อยากันยุงมาให้ผมนะ
มีโอกาสเป็นไข้เลือดออกเลย ใช่
ที่มันเป็นทางนะ
เดี๋ยวต้องซื้อแบบถามมาให้
ใช่เดี๋ยวเราไม่สามารถซื้อแบบมันเป็นจุดเดี๋ยวเขาจะไปเผาป่านะ
ใช่
มนุษย์ป่าเขาไม่รู้จักไฟแช็กนะเดี๋ยวเขาจะไปเผามั่ว เดี๋ยวมันจะเกิดไฟ ลุกใหญ่ขึ้นมาเดี๋ยวเรามีปัญหานะ
ใช่
เราต้องซื้อแบบเป็นยากันยุงแบบเป็นอันนี้ให้ สัก2-3 ห่อ
เพราะป่าเป็นป่าสงวนนะทุกคน น้องวินเนี่ยครับพวกพี่มาดูไม่ทันนะ
ใช่ไม่รอดแน่
มนุษย์ป่าคงไม่รอดอ่ะ
เนี่ยผมรีบมาเลยนะ
ใช่
ผมไปทำผมลงไปทำธุระเพิ่งกลับมาก็พี่พักก็ชวนผมมาเลยนะคนดู ผมก็รีบไปซื้อขนมมาให้เขากินเลย
ใช่ ผมก็มีแบบหลังสังหรณ์ก็แบบเป็นห่วงเนาะเป็นห่วงอ่ะ
ใช่
เป็นห่วงมนุษย์ป่าแบบพอเมื่อเช้าเพื่อนนันมาหาก็แบบโอ้โหนอนอยู่แบบนั้นอ่ะเป็นไข้อ่ะถ้าแม่มาดูไม่ได้หรอกเพราะไม่ได้กินยาใช่ไหม
ใช่พี่
ถ้ากินยาตอนนี้ก็เริ่มดีแล้วแหละ เจ็บหลานนะเมซ่าน เดี๋ยวที ทุกคน น้ำหมดขวดแล้ว โอเคไป
ไป ครับเขาไปล้างจาน
ล้างตุ่มๆมากไปล้างหน้าล้างตาก่อน
พอจะเริ่มมีแรงแล้ว ไหวเปล่า หลังนี้ตุ่มนี่เต็มเลยคุณดู อีกสักพักหนึ่งเราดูอาการของกันเนี่ย
ใช่ ต้องรอดูอาการนี้
มีตุ่มนี่เต็มเลย
พอทุกคนดู รอยเท้านะทุกคน
หายใจแรงมากเลย
แดงหมดเลยนะรอยยุงกัดมันล้วนเลยนะทุกคนไม่รู้ว่าจะเป็นไข้เลือดออกวะนะ แต่เชิงดีนะที่ น้องวินกับผมมาดูทันนะไม่งั้นนะคงแย่แน่เลยเนี่ยมันนอนอยู่ตรงเนี้ยทุกคน
เริ่มมืดเลยคุณ
โอ้ใช่
เริ่มมืดแล้ว
เริ่มมืดแล้วทุกคน
ในป่าในกล้องอาจจะดูสว่างนะแต่ในป่านี้จริงๆมืดแล้วนะ
ใช่มืดแล้ว
ใช่พี่
พอก็เริ่ม6 โมงแล้วเนี่ย6 โมงอยู่แล้ว
เดี๋ยวเรานั่งดูอาการเขา อีกแป๊บหนึ่งนะพี่
ต้องรอดูอาการนะ
ใช่เดี๋ยวเราสอบถามเขาก่อน
รอฟื้น รอให้มนุษย์ป่าฟื้นดีก่อน วันนี้ผมก็ จะตั้งชื่อให้มนุษย์ป่านะทุกคนวันนี้ผมจะมาตั้งชื่อมนุษย์ป่าด้วยนะทุกคนผมรู้นะว่าผมจะตั้งชื่ออะไรผมถูกใจคอมเมนต์หนึ่งมากทุกคนผมก็เลยจะตั้งชื่อให้เขานะ ตั้งชื่อมนุษย์ป่านะ
ชื่ออะไรพี่
ชื่อ นา
พันนา คน เหมือนที่ว่าเขาบอกว่าจะตั้งชื่อพันนา
ใช่พี่ตั้งชื่อให้พนา
เราต้องถามก่อน เดี๋ยวเราพาเขาไปนั่งนอกเราเขาทำอะไรเสร็จกัน หายใจแรงมากเลย
เฮ้ยมันจะ work เหรอ
ไหวป่ะ
มันจะ work นะทุกคน ดูรอยนะทุกคนตุ่มเยอะมาก เห็นแล้วสงสารเลยนะทุกคน ผมสงสารมากเลย เป็นไงดีขึ้นเปล่า ดีขึ้นเปล่า
ตุ่มเต็ม ไปนั่ง
ไป อาการแบบนี้อาจจะไข้เลือดออกก็ได้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
เราก็ไม่รู้นะว่าจะเป็นไข้เลือดออกนะ
ใช่พอไข้เลือดออกมีอาการเป็นยังไงผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
ผม ขอโทษกล้อง
เนี่ยทุกคน ไปถุง
เราไม่ทิ้งตรงนี้นะพี่
ที่ชุบพลิกลาน
ไปไหน
ไปไหน อ่ะไปไหนไป
ไปไหน
น้องวินตามไปดูตามไปดู ไปไหนอะ
ไปไหนเฮ้ย เราดูที่ก่อน
เดี๋ยวเหรอ ไปตามไปตามไปน้องวิน ตามพี่มา
ไม่รู้เขาจะไปไหน
นี่ทุกคน ดูกล้องอาจจะสว่างแบบมีแสงเข้ามานะแต่จริงๆแล้วมืดนะทุกคนเนี่ย
ใช่พี่
มืดละ
กล้องอาจจะสว่างแต่ ที่นี่มืดเลย
เนี่ยทุกคนป่ามืดนะ เล่นนะ ป่าเริ่มมืดแล้วทุกคน
ไปไหนพี่ ไปไหน
ไปน้องวินขึ้นไปดู อ๋อมานั่งนี่
เอานั่งที่เขา
มันเข้าจุห้องที่ก็เลยกลับมาที่เขานะทุกคน ก็อาจจะเป็นไปได้นะเพราะเขาชอบอยู่อย่างนี้นะทุกคนเนี่ย
นั่งเขาไปถามเลยนะ
ลองถาม
ไหวเปล่า ไหวเปล่า ไม่ไหวเหรอ โอ้ตัวร้อนจี่พี่ เป็นไงอาการมันเป็นไง
นี่น้องวินนะน้องวิน
ใช่
ได้ยินป่ะ หนุนป่ะนี่น้องวินนะ
อันนี้น้องวินนะจำได้เปล่า
น้องวิน
ไม่เป็น
มันหนาวเหรอ
ผมว่าผมใส่ให้เขาใส่เสื้อมา
จะแบบนั้นเหรอน้องวิน ยุงเยอะนะ
ใช่ยุงก็เยอะ ใส่เสื้อเปล่า ใส่เสื้อไหม ใส่เสื้อไหมเนี่ยใส่ไหม ไม่ใส่เหรอไม่ใส่พี่
ไม่ใส่ น้องไม่ใส่เหรอ
ก็ผมก็ไม่ได้เอาเสื้อผ้ามานะ
ใช่ไม่ไปเขาหลังเดี๋ยว
ใช่
ต้องหาเสื้อมาให้ใส่แล้ว
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
ไม่ต้องกลัว
วันนี้มี
กลัวแล้ว
นะพี่วัด
เหมือนมนุษย์ป่ากลัวอะไรสักอย่าง
ใช่พี่ มีใครมาทำอะไรเขาเปล่า
ไม่รู้เหมือนกัน
นั่งดูอาการเขานะ ผมนั่งดูอาการเขา
พี่มีชื่อให้แล้วนะมนุษย์ป่า พี่มีชื่อให้แล้วนะ ชื่อตัวเองนี่ทำชื่อตัวเองนะชื่อตัวเองชื่อพนาโอเคเปล่าชื่อพนา
ชื่อพันนานะ
มาพนาโอเคป่ะ ชื่อนี้จะเหมาะเข้าสุดนะทุกคน
ไม่ทราบ
ผมมาชอบชื่อนี้มากทุกคน ชื่อพนานะโอเคเปล่า
ชื่อพันนานะ
เดี๋ยวผมก็จะตั้งชื่อให้ชื่อพนานะทุกคนพนา
เริ่มมืดแล้วนะ
ผมก็จะเรียกเป็นพนานะทุกคน
พันนา
ผมจะมาหาจะเรียกว่าพนาพนา ต้องเรียกบ่อยๆนะให้คุ้น
ใช่พี่
เคยนะจะได้ให้มนุษย์ป่าคุ้นเคย โอเคไหมพนา ชื่อตัวเองพนามาสักครึ่งนึงใจด้วยพนาใช่พนา นั่งพูดชื่อตัวเองด้วยพนา
พันนา
พนา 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 พนา
พูดไม่ได้แล้วพี่
ไม่เป็นไรเดี๋ยว <coughs> ผมจะตั้งชื่อพนาเนี่ยรอให้เขาดีกว่านี้ก่อนนะ
ใช่ครับ
ให้มนุษย์ป่าดีกว่านี้ให้แบบพนาดีกว่านี้ก่อนก็จะเรียกชื่อว่าพนานะทุกคน ก็ให้แบบ อาการแบบหายดีกว่านี้ ตอนนี้ก็แบบเป็นไข้นะทุกคนตัวร้อนมากเลย ก็ยังคุยกับเขาไม่รู้เรื่องเท่าไหร่นะ เสียงแทบจะไม่มีนะทุกคน ผมว่าต้องให้มนุษย์ป่าไปพักก่อนเดี๋ยวมั้ง ใช่ก็ไม่อยากมารบกวนบ่อยๆนะทุกคน
ใช่เราไม่ใช่คนรบกวนนะ
ใช่
เหมือนเราเป็นห่วงเขานะ
ใช่ นอนในกีตาร์กี
เราไม่ได้รบกวนนะเพราะว่าเราเป็นห่วงเขามากผมไม่ได้กินข้าวมาหลายวันละ
ใช่ ให้ทุกคนยุงนะ
กล้วยที่พี่วัดเขาเอามาให้เขาก็กินอยู่
เอาทุกคน
2-3 ลูกไงพี่วัด
ใช่ นี่ทุกคน ยุงนะโอ้โหยุงเยอะมาก
เยอะมากเลย
เนี่ยกล้วยเนี่ยฝนเนี่ยกล้วยนะ
ใช่กล้วยอยู่นั่น
ตอนนี้ก็ยังไม่เหลืองเลย กล้วยยังไม่เหลืองนะทุกคน
กล้วยยังไม่เหลืองเลย
รอให้เหลืองมนุษย์ป่าน่าจะรอให้เหลือง
ต้นสักคิด
เอาไปไหน
จะไปไหนเอาไหวไหม
เฮ้ยเฮ้ยน้องวินจับ
ไหวบ้างไหวบ้าง
ไปไหน
เดี๋ยวเขาจะกลับบ้านนะมั้ง
มันจะกลับบ้านเหรอ มันจะกลับไปหาพวกเหรอเพราะพวกก็อยู่ข้างบนนะ เฮ้ย ไม่ต้องตามไม่ต้องตาม เนี่ยถ้าการแบบเนี้ยน่าจะกลับขึ้นไปหาพวกกันแหละ
โอ้ชาวบ้าน งั้นไว้เจอกันใหม่นะ
โอเคไว้เจอกันใหม่
เดี๋ยวทีหลังจะมาหา
คนดูเดินเข้าไปแล้ว
ไปพี่พัดไปเรา
ไปแล้วว่าเราสองคนกลับเดี๋ยวไป
ต้องกลับแล้ว
คนครับเดี๋ยวผมขอตัวลากลับก่อนนะเหมือนมนุษย์ป่าแบบก็กลับขึ้นไปหาพวกกันนะทุกคน
ทุกคน ใช่พี่
ตอนเนี้ยผมไม่รู้ว่าผมจะทำไงเลยไว้โอกาสหน้าทุกคนผมจะเอาเสื้อ
เดี๋ยวพวกผมจะเอาเสื้อผ้ามา
ใช่แล้วก็ยากันยุง
แล้วก็ยากันยุง
เอามาให้มนุษย์ป่านะทุกคนชื่อพนานะผมก็จะตั้งชื่อพนาผมชอบชื่อนี้มากทุกคน
ใช่ชื่อนี้
ใช่
คนงั้นเดี๋ยวเราต้องกลับบ้านก่อนนะ
คนครับ ผมก็ ขอตัวลากลับก่อนนะ
คือไว้แต่ผมต้องพากลับบ้านเพราะตอนนี้มันมืดแล้ว
ไว้เจอกันคลิปหน้านะทุกคนใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมทุกคนคลิปนี้ก็
เข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับพี่วัด
มีเพียงเท่านี้นะทุกคนผมก็ขอตัวลากลับก่อนครับผม
ไว้นะ